เรื่องราวของเสี่ยวเสียงจือและอาจารย์จะเป็นอย่างไรต่อไปในชาตินี้มาติดตามกันต่อใน Peachii book สมุดเรื่องเล่ากับ7ชาติภพหนึ่งปรารถนา EP ที่ 15 หลังจากนั้นข้าก็ได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายมากมาย แล้วก็มีเสียงบ่งบอกความชราภาพกล่าวว่า นายน้อย ท่านทำเกินไปแล้ว ทิ้งเด็กหญิง 5-6 ขวบไว้บนเนินเขาได้อย่างไร ถ้าเป็นแค่ไข้หวัดก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดถูกสัตว์ป่าคาบเอาไปล่ะ นางก็ยังดีๆอยู่ไม่ใช่หรือจะบ่นไปใหญ่แล้ว ป่วยก็รักษาเข้าสิ นายน้อย นางป่วยและได้รับบาดเจ็บ ท่านเองก็ไม่สบายใจนักมิใช่หรือ ผู้ใดไม่สบายใจกัน ไปให้พ้นเลยข้าไม่ให้เจ้ารักษาแล้ว เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ข้าอยู่บนเตียงของอาจารย์ เขานั่งหน้าเคร่งอยู่ข้างข้า พอเห็นข้าตื่นก็เอื้อมมือมาทาบหน้าผากข้า นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะชักมือกลับ ไม่ได้เรื่องเลยแค่ถูกลมหนาวนิดหน่อยก็สลบไป3 วันแล้ว ฮะ ข้าไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไร แต่อาจารย์ดูไม่มีความสุข ข้าคงทำอะไรผิดไปกระมัง ข้าเลยคว้ามือของอาจารย์และพูดว่า อาจารย์ข้าขออภัย ไม่ต้องพูดเจ้านอนพักไป รอให้หายดีแล้วก็ไปฝึกกับลูกศิษย์คนอื่นๆถ้าเมื่อใดเจ้าสามารถปีนภูเขาได้ด้วยตนเองแล้ว พวกเราก็ขึ้นเขาไปฝึกกันใหม่ พูดจบก็สะบัดมือทว่าข้ายังจับมือเขาไว้แน่น อาจารย์อย่าทิ้งข้า อยู่คนเดียวทั้งหนาวทั้งหิว เขานิ่งไปชั่วครู่ แล้วก็เงียบไปสักพักก่อนจะพูดว่า รู้แล้ว หลังจากนี้ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าอีก เขาหยุดชะงักไปเหมือนไม่ค่อยพอใจนัก ก่อนจะหันมาหยิกแก้มข้า ฮะ เจ้าไม่ต้องมาทำหน้าน่าสงสารเช่นนี้ แถมยังทำตาใสซื่อมองข้าอีก อาจารย์หยิกข้าแรงมาก ข้าเจ็บจนน้ำตาไหล ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดและทำอะไรให้เขาโกรธ อาจารย์ มือที่หยิกแก้มข้าคลายออกเขาบ่นกับตัวเองว่า ถ้าบนสวรรค์และปรโลกจะเป็นเช่นนี้ ข้าหรือจะลงมือกับเจ้าได้ หลังจากวันนั้นข้ากลัวว่าอาจารย์จะทิ้งข้าให้หิวอยู่คนเดียวบนภูเขาข้าจึงพยายามฝึกฝนร่างกายอย่างหนักร่วมกับคนในนิกายเทพยุทธ จนในที่สุดข้าก็สามารถปีนขึ้นไปถึงเรือนวายุเหมันได้ตอนอายุ8 ขวบ หลังจากนั้นอาจารย์กับข้าก็พักอยู่ที่เรือนวายุเหมัน เขาไม่ได้สอนอะไรให้ข้าอีก ให้เพียงกระบี่มาเล่มหนึ่งแล้วบอกให้ท่องจำเคล็ดวิชาบำเพ็ญวิถีจิต ข้าพยายามท่องจำอย่างไรก็ไม่คล่องปากเสียที เขาโกรธใหญ่แต่แม้จะว่าข้าโง่ ก็บ่นพึมพำกับตัวเองว่าไม่เป็นไรข้ายังเด็กอยู่ ทว่าเพียงชั่วพริบตา5 ปีผ่านไปข้าอายุ13อาจารย์อายุ16ที่สุดเขาก็ยอมจำนน ถอนใจพูดว่า ข้าไม่น่าให้เจ้าดื่มน้ำแกงเมิ่งพอมากเกินไปเลย ข้ามองหน้าเขาอย่างงงๆเขามักจะพูดอะไรที่ข้าไม่เข้าใจจนข้าชินเสียแล้ว กระทั่งวันนี้เป็นวันที่ต้องลงจากเขาไปเอาอาหารที่นิกายเทพยุทธ ข้าก็ได้ยินคำพูดใหม่ พอมีแค่ข้ากับอาจารย์ข้าจึงเอ่ยปากถามว่า อาจารย์พวกเราฝึกวิชาประสานหยินหยางกันใช่หรือไม่ อาจารย์กำลังจิบชาครั้นได้ยินวาจานี้ของข้าเขาก็สำลักน้ำชาพ่นออกมา ใบหูกลายเป็นสีแดง เจ้าไปได้ยินมาจากที่ใด วันนี้ลงไปเอาของกินพวกคนในนิกายพูดกันว่าเราสองคนเอาแต่อยู่ในเรือนวายุเหมันทั้งวัน สงสัยคงฝึกวิชาประสานหยินหยางกันทั้งวันทั้งคืนเป็นแน่ อาจารย์มุมปากกระตุก พูดทวนแต่คำว่าประสานหยินหยางทั้งวันทั้งคืน แล้วก็นวดขมับไปมา บนยอดเขามีพลังปราณบริสุทธิ์ เจ้ากับข้าฝึกบำเพ็ญเพียรตามปกติ ไม่สิ เจ้าโง่เกินไปจึงไม่ได้ฝึกมีแต่ข้าที่ดูดปราณของฟ้าดินเพื่อสะสมพลังวัด ไม่ใช่เหรอ ข้ารู้สึกเสียดาย เกาหัวแล้วพูดว่า อาจารย์ข้าได้ยินพวกเขาพูดกันว่าการฝึกประสานหยินหยางเป็นวิธีที่ดี ง่ายสะดวกและได้ผลด้วย เช่นนั้นพวกเราลองดูดีหรือไม่ อาจารย์วางถ้วยชาลงบนโต๊ะด้วยท่าทีเรียบเฉย ก่อนจะเดินออกไป วิธีนี้ไม่เหมาะกับพวกเรา ข้ามีธุระต้องลงเขาจะอยู่ท่องเคล็ดวิชาที่ข้าเคยสอนเมื่อ2 เดือนก่อนให้ได้ หลังจากนั้นข้าได้ยินว่าคนของนิกายที่อยู่ตีนเขาถูกซ้อมจนน่วมในวันนั้น ระหว่างที่พวกเขาโดนซ้อม ข้าอยู่บนเขาก็ได้เจอภูตตนหนึ่ง หลังจากข้าเรียนเคล็ดวิชาที่อาจารย์สอนก็สามารถเห็นบางสิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น เจ้าปีศาจตนนี้พรวดพลาดบุกเข้ามายังสวนหลังเรือน สีหน้าตื่นตกใจ เขาเป็นภูตโสมตัวใหญ่ ยืนตัวสั่นระริกอยู่ท่ามกลางเหล่าแม่ไก่ที่เลี้ยงไว้บริเวณลานหลังบ้าน ในสมองของข้าเวลานั้นจึงปรากฏภาพน้ำแกงส่งกลิ่นหอมฉุย ข้าจ้องมันไม่วางตาพลางน้ำลายไหลย้อย ข้ากำลังจะดึงกระบี่ที่เอวออกมา จู่ๆภูตโสมก็คุกเข่าลงโขกหัวคำนับ3 ที แม่นางคนดีแม่นางคนดีช่วยข้าด้วย พอได้ยินคำว่าแม่นางคนดีข้าก็เปลี่ยนใจ เก็บภาพโสมตุ๋นน้ำแกงเอาไว้ก่อน ข้าดึงเขาให้ลุกขึ้นแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ภูตโสมปาดน้ำตาบอกว่าเขาถูกคนตามล่า เขาไม่รู้ว่าข้าเห็นร่างจริงของเขาได้ ข้าคิดในใจว่ามีของดีก็ควรจะรออาจารย์กลับมา แล้วค่อยตุ๋นกินพร้อมกัน ข้าจึงบอกให้เขาเข้ามาซ่อนตัวข้างใน เจ้าเข้ามาข้างในก่อน รออาจารย์กลับมาคงช่วยเจ้าได้แน่ พลบค่ำอาจารย์กลับมา ทันทีที่เขาเข้ามาในห้องโถงก็ขมวดคิ้วถามเขาว่า เจ้าไปเก็บอะไรกลับมา ข้ากำลังจะตอบภูตโสมก็เดินออกมาสีหน้าเศร้า คารวะอาจารย์แล้วบอกว่ากำลังถูกคนตามล่าจึงเข้ามาขอหลบภัยที่นี่ อาจารย์คลี่ยิ้มเย็นชาเดินตรงเข้ามาหยิกแก้มข้า เสี่ยวเสียงจือเดี๋ยวนี้เจ้าเก่งกล้าถึงขนาดล่อลวงผู้อื่นเป็นแล้วหรือ เขาหยิกแก้มข้าจนเป็นนิสัยข้าจึงไม่ได้สนใจกลับเอียงหน้าเข้าไปกระซิบที่ข้างหูเขาแทนว่า อาจารย์ภูตโสมตุ๋นบำรุงร่างกายดีนะ สงสัยข้าจะพูดเสียงดังไปภูตโสมที่ยืนอยู่ด้านข้างตกใจจนหน้าถอดสีทิ้งตัวนั่งลงกับพื้น เจ้า เจ้าไม่ใช่แม่นางคนดี เขามองหน้าข้ากับอาจารย์ด้วยสีหน้าสิ้นหวัง อาจารย์เลิกคิ้วพลางลูบหัวข้า โอ้ ยากนักนะที่เจ้าจะฉลาดขึ้นมาสักครั้ง แต่ว่า เขาชายตามองพูดโสมแวบหนึ่ง ต้นไม้ใบหญ้านั้นต้องบำเพ็ญตบะพันปีกว่าจะกลายมาเป็นพูดได้ กินแล้วจะทำลายบุญที่สะสมมา เราสองคนไม่ใช่คนธรรมดา ปล่อยมันไปเถอะ ข้าตกใจรีบดึงแขนเสื้ออาจารย์ไว้ อาจารย์ แม่ไก่ที่อยู่หลังบ้าน เลี้ยงมานานแล้ว แล้วก็แก่มากแล้วด้วย เช่นนั้นก็ไปฆ่าไก่และเอามากิน แต่ว่า ข้าทำท่าไม่พอใจ หาเหตุผลมาโต้แย้งไม่ได้ จึงได้แต่มองอาจารย์ด้วยสายตาตัดพ้อ อาจารย์ไม่มองข้า หันไปมองดูพูดโสม เจ้ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้น หาไม่แล้ว หากถูกยายเด็กนี่จับกิน ข้าก็ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ แต่ว่าข้างนอกมีคนกำลังตามล่าข้า พวกเขาจะเอาข้าไปเคี่ยวน้ำแกง พูดโสมปาดน้ำตา นั่งลงบนพื้น พลางกล่าวว่า หลายวันมานี้ข้าหนีจนหมดแรง ฮะ ผู้ใดกล้ามาขุดเขานิกายเทพยุทธ อาจารย์ทำหน้าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยปากอนุญาตให้พูดโสมหลบอยู่ที่นี่ได้3 วัน ข้ายังมองพูดโสมจนอาจารย์ต้องปิดตาแล้วลากเข้าไปในห้อง กินไม่ได้ก็คือกินไม่ได้ วันนี้ข้าเหนื่อยมากแล้ว เจ้าทุบไหล่ให้ข้าที ข้าจำใจต้องทำตามสั่ง ปากก็พูดว่า อาจารย์ ไก่ตุ๋นโสม บำรุงร่างกายดีมากจริงๆนะ วันหลังข้าจะสั่งให้ห้องครัวขุดโสมให้เจ้าตะกร้าหนึ่ง อยากปรุงอะไรก็ตามใจเจ้า แต่มันเป็นโสมพันปี กินแล้วทำลายบุญ สรุปคือเขาไม่ให้ข้ากินเจ้าโสมพันปีนั่นเอง ข้าทุบไหล่ให้เขาพอเป็นพิธี แล้วก็กลับห้องไปอย่างไม่ค่อยพอใจนะ ความอยากกินของเสี่ยวเสียงจือจะประสบความสำเร็จหรือไม่ มาฟังกันต่อใน EP หน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ แล้วเจอกันใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ